ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ลักษณะที่เราพับเหรียญโปรยทานนะคะ เราจะทำเป็นรูปปลาค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะฝากเทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะเบอร์2ค่ะ สีใดก็ได้ค่ะตามที่เราต้องการนะคะ และเราก็จะเตรียมเงินเหรียญค่ะไว้ใช้ใส่ในเหรียญโปรยทานนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะตัดริบบิ้นนะคะจำนวน4เส้นค่ะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ20เซนติเมตรนะคะ และเราก็จะพับครึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐาน4เลยค่ะ เราก็จะหยิบเส้นใดก่อนมาก็ได้ค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่1ขึ้นมาแล้วนะคะ ตามด้วยเส้นที่2ค่ะ มาประกบกับเส้นที่1ค่ะ และก็ตามด้วยเส้นที่3นะคะ มาประกบกับเส้นที่2ค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่4นะคะ เราจะสอดผ่านนะคะ ช่องแรกค่ะ ประมาณนี้ทางด้านบนและด้านล่างนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐาน4โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐาน4แล้วนะคะ เราก็จะนำเงินที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาวางตรงกลางนะคะ ฐาน4ค่ะ ค่ะ เมื่อเรานำเงินมาวางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพับริบบิ้นค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับมาเป็นคู่ค่ะ พับลงมาด้านล่างค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่2เราจะไล่พับไปทางด้านขวามือค่ะ และเส้นที่3ค่ะ เราจะพับด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ แต่เส้นที่4นะคะ เราจะสอดไขว้นะคะ เข้าไปในเส้นแรกค่ะ แต่เราจะสอดทีละเส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกลับด้านอีกด้านหนึ่งขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับอีกด้านขึ้นมานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำหัวปลาค่ะ ลักษณะหัวปลาที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะหยิบคู่แรกค่ะที่อยู่ด้านบนนะคะ สอดเก็บนะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ โอเคค่ะ เทคนิคในการสอดนะคะ เราจะสอดทีละเส้นก็ได้ค่ะ หรือสอดพร้อมกันก็ได้นะคะ ค่ะเมื่อเราสอดคู่แรกแล้วนะคะ คู่ที่2ค่ะเราจะไล่ นะคะ หันด้านขึ้นด้านบนนะคะ ไปทางขวามือค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราจะสอดลงมาด้านล่างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะตัวปลานะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะตัดนะคะหางปลาให้มีลักษณะคล้ายตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ เทคนิคในการตัดนะคะ เราจะตั้งฉากประมาณนี้ค่ะ โอเค เราก็จะไล่ตัดนะคะ ไปให้ครบทั้งหมด4ด้านนะคะ ค่ะ เมื่อเราไล่ตัดนะคะ หางปลาจนครบทั้งหมดนะคะ4ด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบนะคะ ตัวปลาตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ฝากนะคะ เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานรูปปลานะคะ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ